เรื่องของโค้ชเอ็กซ์วสพลแก้วผลึกก็ถือว่าเป็นหนึ่งข่าวที่ออกมา เพราะว่าเมื่อวานเนี่ยการท่าเรือมีโปรแกรมอุ่นเครื่องกับทางชลบุรี เอฟซี ที่แพสเตเดียมในช่วงเย็น ซึ่งก็มีภาพออกมานะครับจากเพจสิงห์อย่ายอมแพ้นะเป็นแฟนบอลของการท่าเรือ เขาก็ถ่ายภาพโค้ชเอ็กซ์นะครับในการมาดูเกมนั้นด้วย โดยนั่งข้างๆกับโค้ชโชค โชคทวีพรหมรัตน์ทำให้หลายคนเองสงสัยว่าสุดท้ายแล้วโค้ชเอ็กซ์ทำไมถึงมาอยู่ที่แพสเตเดียมนะครับล่าสุดเองก็ยืนยันแล้วนะฮะว่าโค้ชเอ็กซ์เข้ามาเป็นผู้จัดการทีมการท่าเรือคนใหม่ครับแทนที่พี่แมนธัญญะวงศ์นาคที่มีข่าวว่าก็หมดสัญญากับทีมไปเนี่ยทำให้ก็มีการแต่งตั้งโค้ชเอ็กซ์เข้ามาทำหน้าที่แทนตรงนี้ ก็แน่นอนเลยครับตำแหน่งของโค้ชเอ็กซ์เองเนี่ยหลายคนแซวนะครับว่าเอ้ยเป็นการตั้งเพื่อรอมาโน่หรือเปล่า เป็นการรอเสียบไม้นะครับว่ามาโน่อาจจะโอเคเสร็จภารกิจกับทีมในเวียดนามแล้วจะมาทำงานโค้ชเอ็กซ์ที่การท่าเรือหรือเปล่า อันเนี้ยผมผมขอเคลียร์สักนิดหนึ่งแล้วกันคือผมเคยไปหามาโน่มานะครับตอนอุ่นเครื่อง FIFA Day นะฮะตอนนั้นที่ไทยเนี่ยไปเจอกับเวียดนามแล้วก็รัสเซีย ผมก็ถามมาโน่ว่ามีโอกาสกับการจะกลับมาในไทยลีกไหม มาโน่ก็บอกนะครับว่าคือจริงๆอ่ะ plan เขาเองก็อยากจะกลับไปทำงานที่อยู่บริเวณในบ้านของเขาหรือว่ากลับไปที่บ้านเกิดของเขาดีกว่า เพราะว่าก็อยู่ต่างประเทศมามานานแล้วนะครับผมแน่นอนว่าเรื่องนี้มาโน่ยังบอกอีกนะว่าแต่จริงๆฟุตบอลอ่ะมันก็ไม่สามารถที่จะการันตีอะไรได้ มันอาจจะมีโอกาสกลับมาได้ไหมก็อาจจะมีโอกาสกลับมาได้นะครับแต่ว่าตอนนั้นมาโน่เองก็ยังไม่ได้บอกอะไรที่ชัดเจนมากนะครับผมก็มองว่าจริงๆเรื่องนี้มันเชื่อมโยงกันได้แหละ แต่ว่าเราเองก็คงจะไม่ไปสุมไฟไม่ไปตีข่าวว่าจะเป็นการตั้งโค้ชเอ็กซ์มาเพื่อเป็นการจะรอมาโน่กลับมา เพราะว่าเรื่องนี้มันก็ยังไม่เกิดขึ้นในเร็วๆนี้อย่างแน่นอนนะครับผมเชื่อแบบนั้นก็แน่นอนว่าโค้ชอ้นยังคงจะอยู่คุมการท่าเรือต่อไปในช่วงเลกที่สองนะครับที่เดี๋ยวจะมีโปรแกรมกลับมาเตะหลังอาเซียนคัพเกมแรกเดี๋ยวเจอลำพูนวอริเออร์นะครับในช่วงต้นเดือนมกราคม ก็เดี๋ยวรอดูกันโค้ชเอ็กซ์หน้าที่ของเขาในการมาอยู่การท่าเรือจะทำอะไรบ้างผมสอบถามไปยังโค้ชเอ็กซ์โดยตรงเลยนะโค้ชเอ็กซ์บอกว่าดูเรื่องของภาพรวมของการท่าเรือนักเตะเก่าดูแลปัญหาต่างๆ ดูแลความเรียบร้อยต่างๆนะครับนักเตะใหม่ก็ดูนะครับอาจจะมีการแชร์ไอเดียโค้ชอ้นในการดึงนักเตะใหม่เข้ามา แต่เน้นย้ำว่าไม่ได้เป็นการเข้าไปแทรกแซงการทำงานของโค้ชอ้นรังสรรค์วิวัฒน์ชัยโชคนะฮะเป็นเพียงการแชร์ไอเดียร่วมกันก็ part ทำงานเนี่ยคือทำอาจจะมีแยกส่วนกันแล้วก็ช่วย support กันแต่โค้ชเอ็กซ์จะไม่ไปก้าวก่ายหน้าที่ของโค้ชอ้นแน่นอน ก็คือทำเพื่อให้การท่าเรือฟอร์มดีขึ้นยกระดับทีมให้มันดีขึ้น อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ยืนยันโดยตรงนะครับโดยโค้ชเอ็กซ์วสพลแก้วผลึกที่ผมได้สอบถามไปนะฮะ